ท่านที่เคารพค่ะผ่องศรี แซ่จึงนะคะศรีสะเกษเขตแปดพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะท่านประธานคะขออนุญาต มีส่วนร่วมในการอภิปรายพรบฉบับนี้นะคะท่านสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปดิฉันคิดว่าครอบคลุมได้แง่มุมต่างๆที่เป็นน่าจะเป็นข้อมูลที่จะทำให้คณะกรรมาธิการได้พิจารณาศึกษาอย่างถ่องแท้ว่าเป็นพระราชบัญญัติที่สำคัญมากในฉันจะขออภิปรายในส่วนของผู้ที่มีส่วนได้เสียในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะท่านประธานคะ เด็กเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียในพระราชบัญญัติฉบับนี้ จากเดิมที่ผู้เชี่ยวชาญของชั้นนำของโลกประกาศว่า คนที่จะอยู่ในโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นจะต้องมีคุณสมบัติที่เรียกว่าทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่เมื่อเกิดการทำลายล้างของเทคโนโลยี หรือที่เรียกว่าเทคโนโลยี disruption และการระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น คนที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเช่นนี้ได้ จึงไม่เพียงแต่จะต้องมีทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้น หากจะต้องมีคุณลักษณะสำคัญเพิ่ม ได้แก่ต้องอึดต้องฮึดต้องสู้อย่างยิ่ง ล้มแล้วต้องลุกให้ได้ จิตใจต้องหนักแน่นมั่นคงนะคะมีความฉลาดทางอารมณ์เรียนรู้ตลอดเวลาและสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ครั้งแล้วครั้งเล่า เท่านั้นยังไม่พอนะคะท่านประธาน ยังจะต้องมีความสามารถที่จะรู้เท่าทันเทคโนโลยี จัดการชีวิตตนเองได้และพร้อมช่วยเหลือดูแลคนอื่นที่ตกอยู่ในภาวะทุกข์ลำบากเหมือนกัน นี่คือความท้าทายไม่ใช่แต่ของประเทศไทยของโลกมนุษย์ด้วยว่าเราจะสร้างคนรุ่นใหม่ได้อย่างไร ทีนี้ทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นคืออะไรบ้างคะ คือความรอบรู้ขั้นพื้นฐานได้แก่ต้องอ่านออกเขียนได้คำนวณเป็นทักษะการเรียนรู้ ต้องคิดวิเคราะห์ทักษะการคิดสร้างสรรค์ทักษะการร่วมมือทำงานกับคนอื่นทักษะการสื่อสารนะคะทักษะ ไอ ซี ที ต้อง ด้านทักษะสารสนเทศ ด้านสื่อ ด้านเทคโนโลยีและที่สำคัญอันหนึ่งที่สุดก็คือทักษะชีวิตและการงานค่ะท่านประธาน อันนี้ต้องได้แก่ต้องยืดหยุ่นต้องกล้าคิด กล้าคิดริเริ่มความเป็นผู้นำเป็นผู้ตามทักษะสังคมอารมณ์สมรรถนะในการสร้างผลิตภาพเป็นต้น คุณลักษณะเช่นนี้ ความรอบรู้เช่นนี้รวมแล้วเรียกว่า ทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่ง สังเคราะห์ขึ้นจากการประเมินสถานการณ์ในโลกยุคใหม่ ที่สุดแปรปรวนคาดการไม่ได้ และเต็มไปด้วยโจทย์ท้าทายใหม่ๆ ทีนี้เรามาดูเด็กไทยเรา วันนี้เราต้องยอมรับว่า ชีวิตเด็กไทยอ่อนแอกว่าที่เราคิดมาก วัยรุ่นหญิงทุกพันคนจะกลายเป็นแม่วัยใส ยี่สิบ ห้าสิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กำเนิดทารกที่น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ กล่าวได้ว่าเด็กที่เกิดใหม่ปีละประมาณ หกแสน คนนี้ ก็เริ่มต้นจุดบกพร่องหลายหมื่นคนแล้ว ทารกที่ได้รับน้ำนมแม่อย่างเดียว หก เดือน มีเพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เด็กปฐมวัยทั้งประเทศ มีการพัฒนาล่าช้าประมาณ หนึ่งในสาม นะคะ ไม่น้อยนะคะท่านประธาน โดยเฉพาะด้านภาษา ช่วง หนึ่งถึงสาม ปี มีพัฒนาการโดยรวมไม่สมวัย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วง สี่ถึงห้า ปี มีพัฒนาการที่ไม่สมวัย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านประธาน มีเด็กปฐมวัยเพียง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่มีหนังสืออ่านที่บ้าน สามเล่ม แต่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเด็กเล่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ครึ่งหนึ่งเล่นวันละหนึ่งชั่วโมง และ แปดเปอร์เซ็นต์ เล่นอย่างน้อยวันละ สามชั่วโมง เด็กประถม หกถึงสิบสอง ปี มี ไอ คิว ต่ำกว่าเกณฑ์ มี อี คิว ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ ซึ่งจำเป็นจะต้องแก้ไข ถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เด็กมัธยมตอนต้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้อินเทอร์เน็ตวันละ สามถึงห้า ชั่วโมง และ ห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นมากกว่า สิบ ชั่วโมงค่ะท่านประธาน และมีการพนันในการเล่นเกม สิบเปอร์เซ็นต์ รับคนแปลกหน้าเป็นเพื่อน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี จำนวน สองจุดเจ็ด ล้านคน เกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะท่านประธาน มีประมาณ สามแสน คนเข้ารับการบำบัด คะแนนในโปรแกรมประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล หรือพิซซ่า ประเมินการจัดวิเคราะห์ของเด็กวัย สิบห้า ปี ของนักเรียน เจ็ดสิบเก้า ประเทศทั่วโลก เด็กไทยอยู่อันดับไหนคะท่านประธาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เด็กไทยตกการอ่านนะคะ ตกไปอยู่อันดับที่ หกสิบแปด คณิตศาสตร์อยู่อันดับที่ ห้าสิบเก้า และวิทยาศาสตร์อันดับที่ ห้าสิบห้า รายงานของธนาคารโลกยังชี้ว่าเด็กไทยมีอัตราการขาดเรียนสูง และไม่คิดว่าไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน เด็กวัยรุ่นไทย สิบถึงสิบเก้า ปี มีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าสูงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ สาม ล้านกว่าคนจากวัยรุ่นทั้งหมด แปด ล้านคน และป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านประธาน มากกว่า หนึ่ง ล้านคน น่าตกใจไหมคะ สถิติข้างต้นก็อนุมานได้ว่าเด็กเรา น่าเป็นห่วงค่ะ เขาจะรับผิดชอบชีวิตเขาได้อย่างไร พระราชบัญญัติการศึกษาฉบับนี้จะตอบโจทย์นี้ได้หรือไม่ ยังไงก็ตามค่ะดิฉันเชื่อว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้จะต้องออกมาแน่นอน แต่สิ่งที่ดิฉันคาดหวังก็คือว่า ทำอย่างไรเมื่อออกมาแล้วนี่ จะมีผลในการบังคับใช้ และท่านจะติดตามประเมินผลได้ไหม ว่ามันเกิดประโยชน์มันตอบโจทย์ต่างๆเหล่านี้หรือไม่เพราะว่าสิ่งที่เราคาดหวังก็คือเด็กต้อง ต้องอยู่ในสังคมที่แปรปรวนเหมือนพายุที่มันโถมทับเข้ามาในโลกเหล่านี้อย่างรุนแรงและไม่รู้ว่าจะจบสิ้นเมื่อไหร่โดยเฉพาะมีข่าวว่าโควิด สิบเก้า จะมาอีกระลอกที่ห้าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง เพราะฉะนั้นดิฉันกำลังคิดว่าพระราชบัญญัตินี้เหมาะกับสถานการณ์นี้แล้วหรือไม่ โดยเฉพาะวงเล็บแปดมีคำว่าต้องต้องต้องทุกวงเล็บเลยค่ะ ถ้าคำว่าต้องนี้มันรุนแรงนะคะท่านประธาน เพราะฉะนั้น ดิฉันเป็นกรรมาธิการแก้ป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดวิสามัญนะคะ เราได้เชิญองค์กรหนึ่งเข้ามาให้ความรู้ก็คือสถาบัน อาร์ แอล จี นะคะเข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของ อี เอฟ อยากพูดถึง อี เอฟ นิดหนึ่งเพื่อฝากท่านรัฐมนตรี กระทรวงศึกษาธิการว่าในการเชิญคนมาให้ข้อมูลเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดนั้นปรากฏว่ากระทรวงศึกษาธิการได้ให้ข้อมูลเรื่องนี้ยังไม่เพียงพอ อี เอฟ ย่อมาจากคำว่า Executive Function ก็คือการทำงานของสมอง เป็นการทำงานของสมองคือความสามารถของสมองขั้นสูงที่กำกับกำกับความคิดอารมณ์และพฤติกรรมเพื่อไปสู่จุด สู่จุดมุ่งหมายที่ตั้งใจไว้ค่ะท่านประธานคะ มีตัวอย่างขอนิดหนึ่งมีตัวอย่างจังหวัดเชียงรายเขาทำเรื่องนี้สำเร็จค่ะท่านประธาน อำเภอพญาเมงราย เด็ก หน้าใหม่ที่เสพยาไม่มีเลยค่ะท่านประธานเป็นเรื่องที่คณะกรรมาธิการเราทึ่งมากและครึ่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายได้นำเรื่องนี้ไปไปไปใช้ นะคะแล้วก็ทั่วประเทศมีเครือข่ายอยากฝากไว้ว่า พระราชบัญญัตินี้ถ้าจะให้ตอบโจทย์นั่นคือจะต้องให้เด็กเขาเป็นไปตามที่ดิฉันได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้คือต้องอึดต้องฮึดต้องสู้ล้มแล้วต้องลุกขึ้นมาได้ ในภาวะที่โลกที่ผันผวนเช่นนี้ฝากกรรมาธิการทุกท่านได้โปรดพิจารณาให้ถ่องแท้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับต่อไป